ออกเสื้อใหม่ด้วย
ออกเสื้อสีเขียวใหม่ด้วย ไปครั้งที่แล้วหลวงป่าค่ะ <laughs> ให้ตั้งมาอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ก่อนมันจะไม่เข้าป่านะครับ อ่าจะใส่โบแดงให้เก้าวันเลยพี่น้องเป็นพยานแคปไว้นะครับใส่โบแดงให้เก้าวันเลยแล้วก็ ออกเสื้อเขียวเหนียวซับให้หลายคนอยากได้เสื้อเขียวอาจารย์อาจารย์จะออกให้หลังเลขเราเข้างวดนี้นะครับถ้ายังไม่เข้าก็ยังไม่ออกนะครับเนาะ ถ้ายังไม่เข้าก็ยังไม่ออกนะครับถ้ามีเก้าแล้วก็เป็นตัวเจาะเราจะออกเสื้อเขียวให้ นะแล้วก็ จะใส่โบแดงให้เก้าวันนะครับ ไม่มีอายครับใส่ให้ดูเลยนะใส่ตั้งแต่เดินไปจากบ้านขี่รถไปใส่ไปเลยนะครับเนาะ สัญญาค่ะอ่ะสัญญากันแล้วเนาะ รู้สึกเวอร์เวอร์ว่ะครับบาทที่นี่ จัดไปค่ะอ่ะโอเคเดี๋ยวให้แคปชุดเต็มนะครับมา อ่ะเดี๋ยวให้แคปชุดเต็มนะครับ ต้องซื้อเก้ากี่พันจะได้แสนนะครับ ใส่โบแดงเหมือนกันผมไม่รู้นะครับตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวแคปชุดเต็มก่อนครับแป๊บหนึ่งแอดมินทำเสร็จหรือยังอ่ะ เสร็จแล้วโอเคอ่ะแคปชุดเต็มก่อนนะครับเอาทีละกล้องนะเดี๋ยวผมเอากล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้นะแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวนะเอากล้อง กล้องแรกก่อนนะครับเรามีอยู่สี่กล้องนะครับ อ่ะกล้องแรกก่อนนะครับแคปนะ เดี๋ยวกล้องนี้รอก่อนกล้องนี้รอก่อนกล้องนี้รอก่อนนะครับ สัญญานะเดี๋ยวเลขคู่ก็ให้แคปนะครับแป๊บหนึ่งนะครับเอาทีละกล้องนะตอนนี้ไลฟ์สดหลายช่องทางมากเลยพรุ่งนี้ใส่เสื้อแดงครับผม ไม่ได้ไปก็ขอร่วมบุญค่ะสาธุครับค่าไฟอาจารย์นี่เดือนละแสนนะที่นี่นะครับ <laughs> ก็ขอบคุณมี เอฟ ซี นี่แหละช่วยมานะครับก็ที่นี่นะอาจารย์ให้เข้าชมฟรีแล้วก็ใครมาขายอะไรเนี่ยอาจารย์ไม่เก็บค่าครับอาจารย์ให้ฟรีลานจอดรถอาจารย์เช่าให้ฟรีแล้วก็ห้องน้ำฟรีหมดนะครับ มีดอกไม้ธูปเทียนก็ตามศรัทธาไม่หยอดก็ฟรีนะครับเออไม่ได้ว่ากันอยู่นี่ไม่มีอะไรเลยนอกจาก วัตถุมงคลในห้องกระจกกับเสื้ออาจารย์อย่างเงี้ยนะครับค่อยได้บูชานะครับอืม อ่ะโอเค YouTube แคปแล้วเนาะ ทีนี้เพจครับ จบนี่คนดูสองหมื่นหกคนเบอร์สองหมื่นหก
สองหมื่นหก
เอ้ยแคปก่อนพี่น้อง
ผมก็มึงเรื่องนี้
แคปจังไหนแคปจังไหน นี่สามนิ้วสามนิ้ว เอ้ยสองหมื่นหกพี่น้องโอ้ถ้าพี่ไม่ เนี่ย F O อ่ะอ่ะ เดี๋ยวแคปหวยครับทีนี้สองหมื่นหกฝากแชร์ด้วยนะ สองหมื่นหก
สองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ด แคบไหมเกอร์แคบไหม
แคปแล้วแคปแล้ว
แคบไหมผมในเด้อพี่น้อง
อุ้ยรับตาครับ
แคบแคบแคบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
สองหมื่นเจ็ดสองอ่ะอาจจะสามนี่นี่
อ่ะ อ่ะแคปนะครับเดี๋ยวกล้องนี้รอแป๊บหนึ่งนะครับเนาะ กล้องอาจารย์บอลรอแป๊บหนึ่งแล้วก็กล้องนี้รอแป๊บหนึ่ง YouTube สามพัน คนนะครับแค่ YouTube สามพัน นี้ก็ถือว่าหรูมากแล้วเนี่ยเออฮะ
ร่วมกันสามหมื่นเลยนี่
รวมกันสามหมื่นอะ
อืม
ของอาจารย์บอลนี่สามหมื่นห้า
เกือบสามหมื่น สามหมื่นเลยเหรอเกือบ สามหมื่นกว่าเนาะ
สามหมื่นกว่าสามหมื่นสามหมื่นสามสามหมื่นสี่มือนี่โอ้
อ่ะแคปแล้วเนาะกล้องนี้แคปแล้วเนาะ แคปแล้วเนาะ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยหกคน สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย กว่าคนแล้วครับ
หกร้อยแล้ว
หกร้อยแล้วโอ้ไวมาก
จะฝากไปเด้อได้เลขจะฝากไปเด้อครับเด้อ ขอเข้ามากับน้องกันมาเด้อครับเด้อ
เดี๋ยวพาคอขมากลับนะครับเดี๋ยวเอาเดี๋ยวกล้องอาจารย์บอลมันบ่โฟกัสวะ เดี๋ยวกล้องนี้รอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะโอเคนะครับโอ้สิพาแคบทูบแล้วก็จะขอขมากรรมครับพี่น้อง
สี่ทุ่มแล้ว
อืมเดี๋ยวกินน้ำก่อนครับ กล้องไทเกอร์ครับบัดนี้
ชุดเต็มเลย
ชุดเต็มนะครับอันนี้ชุดเต็มนะเพราะว่าชุดเดี่ยวให้ไปแล้วนะครับ ชุดเดี่ยวผมให้ไปแล้วนะ อันนี้ชุดเต็มนะครับชุดเน้นผมให้ไปแล้วนะครับสี่คู่นะครับ แซบนะเอิร์กจังไหนบู้มือ กดไหลย้อนด้วยแหละคิดว่า บอลเห็นยังนี่
ฮะ
เครื่องนี้เห็นยังนี่
อัดวิดีโอครับ
จะห้าครับบัดนี้
เนาะโอเคได้เริ่มแคปแล้ว
อ่ะแคบแล้วเนาะ เริ่มเนียนนะเอิร์กว่าบัดนี้
ฝ่าไปฝ่าเลยฝ่าเลยนะ ออกมากับกันเนาะ
อืม จักครับทุกคนตอนนี้หูอื้อครับพี่น้อง
จบไลฟ์สดก่อน
รู้สึกว่าสิบ อ่ะเดี๋ยวจะให้แคปทูบก่อนครับบ่ไหวแล้ว อ่ะแคปทูบนะครับทีละกล้อง เดี๋ยวนะครับ บินครับพี่น้องมาเนี่ย <laughs> อ่ะ YouTube สามพัน คนแคปครับเดี๋ยวนะครับรอก่อนนะ แคปนะครับทูบโอเคเนาะ คือทุกคนรู้อยู่แล้วถ้าอาจารย์มีอาการป่วยแบบนี้หวยจะเข้าครับอืม นะครับ โอ้ยเริ่มไม่ไหวแล้ว เริ่มพูดมากไม่ขึ้นแล้วอ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวฝืนให้จบครับ อ้าวนะครับ มันแน่นหน้าอกครับตอนนี้ น่าจะกินข้าวไม่ตรงเวลามันก็เลยแน่นนะครับไม่มีอะไรหรอก อ่ะแคปนะครับเทือกทูบแคปแล้วเนาะ แคปแล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวเหลือกล้องนี้กับกล้องนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวพาขอขมากรรมก่อนครับเดี๋ยวอาจารย์จะไปพักนะ ให้ทุกคนอยู่ด้วยกันก่อนนะครับเดี๋ยวขอขมากรรมเสร็จเราค่อย ไปพักกันเนาะกับพักพร้อมกันนะครับเนาะ อืม แคปนะครับแคปเนาะกล้องนี้ก็แคปเด้อทุกคน แคปเนาะโอเค อีกกล้องหนึ่งกล้องสุดท้ายครับจะครบแล้ว แป๊บหนึ่งนะ อุ้ยเกือบเสียประตู
หนึ่งศูนย์ครับผม หนึ่งศูนย์
อ่าโอเค เอาวัดให้พี่น้องเบิ้งอีกจะเทื่อเขาถามมาเอา ก็วัดให้ดูอีกนะครับว่า อาการยังโอเคไหมเออวัดเมื่อมือเมื่อขึ้นละก็ยังผีบ้าละข่อยไปเนี่ย อ่ะอยากให้ดูนะครับว่าเออเดี๋ยวแป๊บนะขอแป๊บหนึ่งก่อนจะขอขมากรรม นะครับความดันนะครับก็หลายคนเป็นห่วง อาจารย์วัดให้ดูเผื่อทุกคนจะไม่คิดมากนะครับก็ ใครที่อ่านค่าเป็นนะครับหนึ่งร้อย ยี่สิบสี่ข้างล่างแปดสิบครับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ข้างล่างแปดสิบชีพจรหกสิบเก้านะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ข้างล่างแปดสิบนะครับเนาะน่าจะปกตินะครับเนาะ อืมปกติไหมครับทุกคน นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ทับแปดสิบครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ทับแปดสิบนะครับ โอเคเนาะโอเคไหม นะครับใครเป็นหมอหรือใครมีความรู้นะครับซึ่งอาจารย์ไม่มีนะตรงนี้ปกติเนาะปกติแล้วเนาะโอเค ทุกคนจะได้สบายใจนะครับทุกคนเห็นอาจารย์แบบว่าไหวไหมอาจารย์ก็เลยวัดให้ดูนะครับ ปกติค่ะอ่ะปกติเนาะโอเคแล้วเนาะดีดีใจมากเลยเมื่อคืนเนี่ย เมื่อคืนเนี่ยร้อยสี่สิบเก้ากับเก้าสิบเจ็ด โอ้ผมมีตกใจเลยนะครับแต่ตอนนี้ก็ร้อยยี่สิบสี่ทับแปดสิบครับ ก็ถือว่าปกติแล้วเนาะเออมา เดี๋ยววันเนี้ย ขอบคุณนะครับปกติโอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้จะพาเป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะครับซึ่งวันนี้ก็ไลฟ์สดมาจะหนึ่งชั่วโมงแล้ว ก็ ก่อนที่จะขอขมากรรมนะครับอาจารย์ขออวยพรให้ทุกคนก่อนนะครับเนาะมาพนมมือขึ้น ปกติค่ะขอบคุณนะครับ อ่ะพนมมือขึ้นนะครับเนาะบอกชื่อนามสกุล ตัวเองนะครับเนาะ บ้านเลขที่
ณัฐวัฒน์ศิริชัยมงคลกุล
นะ ก็บอกซื้อ
ครับข้าพเจ้าจากกิจบุรบัตรครับ
ณัฐพงศ์สุภพิษนะครับอาจารย์ขอบารมีองค์ปูใหญ่ ปูน้อยอาจารย์แหม่มนะครับ เทพทั้ง พระเจ้าทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ตำหนักอาจารย์นอตตี้ ปู่อนันตะองค์ย่าอุสา และก็โดยปู่เวสสุวรรณองค์ย่ามณีจันทร์และก็โดยเฉพาะ องค์ปู่องค์ดำแสนสิริจันทานาคราช ขอให้ลูกศิษย์ที่เบิ้งไล่นี่หรือออกไปแล้วหรือผ่านมาเห็น ให้เพิ่นมีโชคมีลาภนำกัน เด้อปู่เด้อ อย่าให้ขายหน้าขายตาพี่น้องเพิ่นเลขมืออื่นสิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดขอให้เลขเขามีเก้า เก้าหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าหกเก้าสองเก้าหนึ่งเก้าเจ็ด เก้าหกเก้าสองในสี่คู่นี้ขอลางก่อน
หัวหลังหรือ
ลางละจังเอาบน นะ ลางละจังเอาบนสามตัวมีเก้าหนึ่งเจ็ดกับเก้าหนึ่งหกเลขทูบสามเก้าสองไปตัดเล่นเลขทูบอย่าลืมตัดเล่น สามเก้าสามสองเก้าสองได้นะครับ เอาล่างก่อนปูล่างเนี่ยขอให้มากเก้าสองก็ได้เก้าสองเฮ้ เอาบนเอา
เอาของเลย
เอาบนเอาติดเก้าเจ็ดอาจารย์บอกก็ได้เอาบนเก้าหนึ่งเฮ้บนเก้าเจ็ดเฮ้ฮะตัวไหนก็ได้นะครับเนาะ
มาเลยเป่าเลยครับเลย
อืม
เก้าเจ็ดนำกันเด้อ
ซ้อมไว้พี่น้องนะครับกะ ขอให้เลข มีจังสี่ อย่าให้ขายหน้าขายตาพี่น้องเบิงหนึ่งคนเบิงไล่สดกับบักหลายช่อง YouTube มี สองพันหกร้อย บ่คันรวมย้อนหลัง เพจเนี่ย สอง